สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องอาร์มบัสซิ่ง เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่อู่ช่างใบ บ้านโป่งนะฮะ เรามาดูเขาเรียกว่าอะไรเงาะถอดเสื้อเหรอหรือว่า <laughs> เสื้อถอดเงาะ เดี๋ยวจะพามาดูตระกูล K Series ที่ถอดตัวถังออกไปเรียบร้อยแล้ว มา Big Cleaning Day ช่วงล่าง ภายใน เอ้ยไม่ใช่ภายในดิช่วงล่างระบบสายลมระบบ ทุกๆอย่างที่ เป็นการทำงาน อของตัวช่วงล่างนะไม่เกี่ยวกับตัวถังก็คือคันนี้เป็น รถ Scania ตัว สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบเดี๋ยวอัม คือต่อตัวถังมาละเจ้าของรถเขาถอดตัวถังแล้วก็ เอามา รีโนเวท ทุกอย่าง เป็นรถเก่านะฮะมารีโนเวทพวกปั๊ม สายลมพวกท่อยางพวกถุงลม อ่าต่างๆนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้อ๋อไม่มีปั๊มคลัตช์น่าจะเป็น สี่หนึ่งศูนย์หรือสี่ร้อยหกเพื่อนๆอ่ะไม่แน่ใจนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้อาร์มจะพามาดู อ่ารถมือสองไม่ว่าจะเป็นตระกูล K Series หรือว่าตระกูล Scania ญี่ปุ่นอะไรก็ช่างแต่อาร์มขอใช้วิดีโอนี้เป็นตัวเปรียบเทียบแล้วกันนะฮะคันนี้คือเป็น มือสองแล้วก็เอามา อะไรที่มันไม่ดีอะไรมันเสียเปลี่ยนใหม่หมดอ่ะตั้งแต่โซนหน้าไปเลยนะฮะ คันนี้มาเปลี่ยนถุงลม นะฮะขา วาล์วลม ตัวนี้น่าจะเป็นวาล์วลมไฟฟ้าปีกนกนะฮะ เป็นไส้ปีก นะฮะยกอิสระคล้ายๆพวกปีกนกพวกรถกระบะเรานั่นแหละรถเก๋งเรานั่นแหละนะฮะ ล้อหน้าก็เป็น ดิสเบรกเห็นไหม ดิสเบรก อันนี้ก็จะเป็นหม้อลมในการสั่งนะฮะ ก็คือรื้อใหม่หมดปรับวาล์วปรับช่วงล่าง ลูกยางสเตย์ ลูกหมากกันโคลงนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ช่วงล่างล้อหน้าเนาะมันไม่ใช่คานเนาะถ้าเป็นคานแข็งก็จะตรงไปอย่างนี้เนาะอันนี้เป็นเป็นปีกนกนะฮะ แต่ดูเบาะดูเบาะสีเบาะกับหน้าเรือนไมล์จากประสบการณ์แล้วเหมือนของ รถพี่ชาญนะของมันของรถพี่ชาญนะฮะดูพวงมาลัย นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้อ K Series เกียร์รอเกียร์แปดศูนย์หนึ่งธรรมดาอะไรก็ช่างนะฮะ ผมว่าถ้าเราเซ็ตช่วงล่างให้ดีเปลี่ยนอะไรที่มันเสียเริ่มนับหนึ่งใหม่มันก็จะดีหมดนะฮะระบบมันก็ จะคงที่คงทางหมด แต่อันนี้จะสังเกตว่าระบบไฟมันเยอะมากดูดิ นี่เฉพาะเรือนไมล์มือสองเนี่ยไม่มีขายนะหลายหลายหมื่นนะเนี่ย หลายหมื่นตัวเนี้ยแพงมากคือ มันเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย นะฮะ นี่ ถัดมาล้อหน้า ถัดมาล้อหน้าก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะ โอ้โห มีแต่ส่วนแพงๆหมดเลย ถุงลมนี่เปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนยกชุดไปเลยทั้งคันดูละ เรามาดูโซนถังน้ำมันก็ใหญ่มาก ถังน้ำมันนี่ โอ้ไม่ใช่ ถังละเป็นร้อยลิตรแล้วมั้งน่ะ น่าจะใช่แหละดูดิ เปลี่ยนท่อเสียท่อนี่เป็นท่อเลสเลยนะ เดินท่อเลสสายยาง รัดท่อยาง ขัดคัดทรงคัดซี เดี๋ยวพ่นสีทำให้มันใหม่หมดเลย นะฮะ หรือสายลมสายน้ำมันดูดจากนี่ไปเครื่องก็คือรื้อใหม่หมด อ่ะเดินมาดูฝั่งนี้ โอ้ดูดิ เปลี่ยนถุงลมใหม่นะฮะ อันนี้จะเป็นสายดิน สายไฟสายดิน คัดส่งคัดซี ก่อนที่จะไปใส่ตัวถัง นี่ เดินแป๊บลงแป๊บลม พลาสติกนี่มันกรอบได้นะ พวกนี้มันมีอายุ ของมันอยู่นะฮะ มันมีอายุ ถ้าเกิดมันเก่ามันก็จะรั่วจะแตกเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ซื้อข้อต่อมาใส่ แต่อันนี้ก็คือคลีนทั้งคัน นะฮะ ลูกยางสเตย์นี่ก็ใหม่เลยนะเนี่ย ดูดิ ใหม่เลย นี่แขนตรงวาย ตัวนี้นี่ เปลี่ยนครั้งหนึ่งนี่ก็อยู่ได้ สองปีสามปีขึ้น แล้วแต่ยี่ห้อของอะไรนะ เกรด A เกรด B ก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ส่วนมากมันอยู่ได้เป็นเป็นปีนะฮะ มันไม่ได้เสียง่ายๆของพวกนี้นะ นะฮะ โชว์ก็ต้นใหม่ โชว์นี่ต้นใหม่ของยี่ห้ออะไรเนี่ย โชคต้นใหม่ สายลม นี่วันก่อนไปถ่ายของรถมโนสานี่ ระบบรถห้างของตัว K Series เนี่ยมันจะมีเติมลมได้ด้วยนะ นี่หัวจุกเนี่ย นี่เป็นหัวจุกนี่ เออ ก็ดีเหมือนกันนะ ผมมาเพิ่งเคยเห็น เราไม่เคยเล่นรถเล่นรถตระกูลนี้ก็เลยแบบมีอะไรแบบแปลกๆก็ถ่ายให้เพื่อนดูไม่เคยเห็นจริงๆ แต่มันอาจจะเป็นเรื่องปกติของ ตระกูลรถห้างแหละที่เขามี อ่าระบบ safety มาให้ เรา safety แถมมาให้นะฮะ ดูที่เครื่อง มันสวยดีนะ เป็นพัฒนามาเรื่อยๆเนาะ หม้อน้ำก็ใช้พัดลมไฮดรอลิก ใช้น้ำมันไฮดรอลิกในการหมุนนะฮะ สายพานก็จะมีเส้นเดียว อันนี้จะเป็นไดชาร์จสองตัว อันนี้ก็เป็นตัวน้ำมัน power นะฮะ หม้อพักหม้อน้ำ นะครับ นะฮะ หลักการก็ไม่ได้ต่างจากรถตระกูลเครื่องปั๊มเครื่อง หนึ่งสองสี่เท่าไหร่ แต่ตัวนี้ก็คือจะระบบไฟฟ้ามันมากขึ้น นะฮะ รุ่นใหม่ขึ้นน่ะ แต่ทุกวันนี้อาร์มก็ใช้ตัวเป็นเครื่องปั๊มธรรมดานะของอาร์มใช้ปั๊มธรรมดา เพราะว่า ก็บ้านเราคือตัวอาร์มเองมันอยู่จังหวัดเลยเนี่ย มันก็ จะมาหาช่างใบทีแต่ละทีก็ต้อง ค่าน้ำมันไปกลับหมื่นหมื่นเอ็ดนะ เราก็เลยต้องเล่นรถตาม ตามถิ่นตามช่างพูดง่ายๆคือเล่นรถตามช่าง นะฮะ หรือไม่ถ้าจะเล่นรถรถระบบไฟฟ้าก็ต้องแบบป้ายแดงไปเลย แต่ถ้าเกิดจะมาเล่นมือสองแล้วไปเจอระบบไฟฟ้าที่ต้องแก้ไขนี่โอ้โห น่าปวดหัวอยู่นะถ้าเจอสภาพรถที่ไม่พร้อมนะ อันนี้ปั๊มลมปั๊มไฮดรอลิกปั๊มลมดูคลัตช์ไฟฟ้าเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้เป็นคลัตช์ออโต้นี่ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นคลัตช์ออโต้ก็เหมือนมันก็เหมือนไอเหยียบคลัตช์นั่นแหละแต่ว่ามันจะมี อ่ามอเตอร์นะฮะมอเตอร์ไฟฟ้าสั่งมอเตอร์มอเตอร์ก็จะไปปั่นน้ำมันน้ำมันไปดันลูกสูบ เข้าเหยียบคลัตช์ตัวนี้ นะฮะ ท่อเลสใหม่ ท่อเลสใหม่เลย อันนี้ช่วงล่างท่ออะไรก็ใหม่หมดเลย พวกอ่า ก้ามปูก้ามเบรก ก็เปลี่ยนใหม่หมดไม่งั้นมันรูดของเก่ามันมันรูดได้นะรูดแล้วมันก็จะไม่ล็อกตั้งแล้วมันก็ไม่ล็อกเบรก ต้องเปลี่ยนใหม่นี่ถุงลมดิ ก้านวาล์วไฟฟ้าถุงลมนี่เปลี่ยนใส่ใหม่หมดเลย อันนี้เป็นแค่เหล็กยึดนะเดี๋ยวพอตอนไปต่อตัวถังเดี๋ยวอันนี้ก็จะถอดออก ไอ้แคนตัวเนี้ยเดี๋ยวถอดออกแล้วก็วางโครงใส่ นี่โอ้โหดูหัวใจสำคัญมันอยู่นี่ ระบบการจ่ายลมทุกอย่างไฟฟ้า ชุดที่ท่านเห็นอยู่ชุดเนี้ย ผมว่าน่าจะมีแสนกว่าบาท ชุดเนี้ยประมาณแสนกว่า แสนสองแสนนู่นแหละแพงอะตัวเนี้ย หลายตังค์ และหัวใจหลัก หัวใจหลักๆของมันคือแผงไฟที่อยู่ตรงนู้นข้างคนขับ อันนั้นนี่ไม่ใช่แสนนะมันไม่มีขายด้วยนะ ระบบรถ รุ่นใหม่นี่ต้อง ต้องระวังใครจะเล่นมือสองก็ต้องดูให้ดี นี่ถักสายลมใหม่ นี่คงน่าจะเป็นแป๊บน้ำมแป๊บลมแป๊บน้ำมันอะไรต่างๆนานาถังลม สุดยอด ระบบที่รถมันขับง่ายมันก็มาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย นะฮะมันก็ต้องมาพร้อมกับราคาอันนี้สายนี่ใหม่หมดเลย คลีนใหม่หมดว่าเถอะ เออ หม้อน้ำอินเตอร์ อือ คลีนสายสีเขียวเนี่ยท่อยางพวกนี้อายุนานๆประมาณ สี่ห้า ปีมันก็จะเริ่มมันกรอบเนาะมันก็จะแตกไปตามอายุนะฮะเราเปลี่ยนไปเลยพวกท่อยางเนี่ยอาร์มก็เปลี่ยนหมดเลยนะ อย่าอย่าอย่ารอให้มันแตกเพราะจังหวะมันไปวิ่งงานแล้วมันไปแตกระหว่างงานนี่ยุ่งเลยนะอะไรไม่มีถ่ายรถเปลืองตังค์โดนด่าเสียชื่อเสียงอีกนะฮะไม่คุ้มเปลี่ยนเราไปเลยจังหวะที่ อันนั้นแล้วนะต้องยอมเจ็บตั้งแต่ตอนแรกเลยระบบช่วงล่าง อ่า นี่อันนี้เป็นแท่นวางคอมแอร์นี่ โอเค ก็พาเพื่อนๆดู ระบบช่วงล่างเนาะ มันถอดตัวถัง ถ้าพอถ้าเกิดมันมีตัวถังลักษณะอย่างนี้มันก็มองไม่เห็นใช่ไหมรถบัสมันก็ได้ดูแต่ความสวยงาม แต่ช่วงล่างเราไม่เห็นอันนี้เราก็ได้เห็นหมดเลย นะระบบสายลมระบบอะไร เครื่องมาเกียร์เกียร์ก็มาเฟืองท้ายขับ กำลังไปนะฮะ เอา คือเก่าขอบคุณเพื่อนๆที่ ติดตามรับชมช่องอาร์มซิ่งเดี๋ยวมาปิดคลิปที่หน้าห้องคนขับดีกว่า นะฮะ ฝากคอมเมนต์ฝากถูกใจก็กดถูกใจกดแชร์ไว้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ดูคอมเมนต์เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆใครที่เก่งใครที่อะไรก็คอมเมนต์ชี้แนะอาร์มได้นะ อาร์มก็ไม่ได้ ไม่เก่งไม่รู้ไปซะหมดทุกเรื่องนะฮะ ก็อาศัยเพื่อนๆ เอฟ ซี นี่แหละคอยบอกคอย อ่าผู้รู้มารู้มาบอกอะไรเงี้ย นี่คันเร่งไฟฟ้า ยื่นยื่นอ๋อคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้อันนี้เบรกโอ้หม้อเบรก หม้อเบรกเล็กมากหม้อเบรกจิ๋วเดียวเองอันนี้คันเร่งไฟฟ้า อันนี้หม้อเบรกโอ้โห จิ๋วมากโอ้โห เอา โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ